ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นนั่งอยู่ในห้องพี่ออฟนี่แหละนั่งอยู่เฉยๆเลย อยู่ดีๆพี่ออฟก็เดินเข้ามา ให้เล่นซีรีส์วายอีกเล่นไหม อมตอบว่าไม่เล่นครับอมพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าด้วยที่อมผ่านมาหลายเรื่องแล้วอมอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างไม่เล่นครับแล้วพี่ออฟก็พูดขึ้นมาอีกประโยคนึงประโยคที่สองก็คือ และถ้าเล่นกับณนนท์ล่ะ เล่นครับ
ไม่ไม่ได้ดึง
เออ
มัน
ตึงมันตึงเองโอเค
เฮ้ ยยังไง
ครั้งครั้งแรกเจอไม่ชอบหน้ารู้สึกมึงจะตึงมึงจะเก๊กจะเก๊กใส่กูทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้มันยังไง เขาเก๊กมาเหรอครั้งแรก
เก๊กเลยแบบ
เออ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 
นี่นี่อย่างนี้เลยบ้านนี้เลยบ้านนี้เลย
ขึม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 
บ้านนี้เลย
ครับผม
แล้วคราวนี้ก็แบบว่าเหมือนแบบเออก็ตอนนั้นคือถ่าย pilot เรื่องเดียวกันเรื่องเรื่องแบ็คลิสแล้วคราวเนี้ยคือ
ครับ
เพิ่งมารู้ว่าบ้านอยู่ใกล้กันคือหมู่บ้านมันคืออยู่ตรงข้ามกันเลย
เพิ่งมารู้ที่หลังอ่ะครับ
หมู่บ้านแบบอยู่ตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเวลาไปเวิร์กช็อปไปอะไรอย่างเงี้ยทำงานก็เอ้ยติดรถไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็ได้คุยกันแล้วมันก็คุยเรื่องที่แบบจริงจังขึ้นเรื่อยๆจริงจังขึ้นเรื่อยๆคุยเรื่องชีวิตคุยเรื่องงานเป้าหมายในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มันสนิทกันเพราะว่า
ครับ
เอ่อ mindset ในการทำงานมันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นบ้างเห็นแต่ละคนครั้งแรกยังจำได้ไหมเป็นยังไง
ครับ เอาเป็นณนนท์ก่อนละกันครั้งแรกที่เห็นตอนหน้า
ครับ ชอบไหมเขาไม่ชอบคุณอ่ะ
ไม่ชอบ
เออคุณก็ไม่ชอบเขา
ทำไมผมต้องชอบเขาด้วย
เออทำไมมันยังไงคนนี้
หน้าหมันไส้อยู่นะแบบอืมมันก็มีความแบบ
เหรอ
เก่าเหรอเด็กเก่าเก่าเหรอ
ดีดี
ดีดี
เก่าเหรอ
เออ
เอ้ย
เก่า
เออ
ดีดีดี
เด็กเก่าแล้วไงอะ
สวัสดีครับ
อะไรอย่างงี้
เออเออ
สวัสดีครับ
แบบแบบด้วยความผู้ชายผู้ชายแมนแมนอะไรอย่างงี้
กูไม่เก๋ากูก็
มันไม่ได้แบบจะต่อยจะอะไรแต่มัน
เออเออใช่
feel แบบเห็น
คุณจะต่อยกันเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
ครั้ง
มันไม่ได้จะต่อย
ไม่ไม่
ไม่ได้จะต่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบหน้าครั้งแรกนะ
แต่ เออเห็นแล้วมันก็แบบหงุดหงิดอะไรอย่างงี้มากกว่า
โอ้โหนี่ก็หนักอยู่นะเห็นแล้ว
ใช่ใช่
ไม่ไม่มันมัน
คุณเองอะ
first impression ไง
อ่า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 
เออความผู้ชาย
แบบอยู่ในกองเราก็ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อืม ครับ
ใช่
ในกองในวันแรกอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับโอม ณนนท์เป็นเพื่อนที่
อะไรประมาณ
อะไร แปลว่านนท์ต้องทายตัวเองนะว่ามันมองว่าเธอเป็นคนแบบไหน
ไม่รู้ว่ามั่วไปก่อน
อ่ะถ้า
ไม่มีไม่มีการตอแหลนะ
ไม่มีการตอแหล
อืม
มาเรียวๆเลยนะเพื่อนๆเลยนะมา
อืมเดี๋ยวเดียว
หนึ่งสองสาม เออ
อะไรอ่ะ
เป็นเพื่อนที่รัก
โอ้
พูดจริง
อ่าอ่าในในในความรู้สึกคุณทำไมคุณถึงว่าคนนี้เป็นเพื่อนรักของคุณ
อ่าอ่า
คือจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมกับณนนท์เป็นเพื่อนกันแบบไหนหมายถึงว่าเพื่อนสนิทยังไงอะไรอย่างเงี้ยจนมีวันหนึ่งผมได้ไปคุยกับพี่คนหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วผมก็เหมือนว่าตอนทำงานอ่ะมันไม่ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรราบรื่นเสมอไปผมก็ feel แบบเหมือนพูดสิ่งที่ผมไม่ค่อยสบายใจอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืม
จนพี่เขาสวนกลับมาว่า หรือจริงๆมึงก็รักมันแหละ
อืม
เก็ตปะผมก็เลยแบบเหรอวะผมรักณนนท์เหรอวะ
อืม
จนมานั่งคิดแบบเออหรือจริงๆกูก็รักมึงนะ
อืมอืม
เอออันนี้อันนี้พูดจริงๆแบบ
อืม
คือมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกกำลังไฟอะไรกันบางอย่าง
ใช่ใช่แต่แต่สุดท้ายคือแบบเราเหมือนแบบเฮ้ยรักเพื่อนผู้ชายบ้าปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืมอืม
ด้วยความรู้สึกนั้นมันทำให้เราแค่รู้สึกว่า เออกูรักมึงอะ
อืมคือจริงๆคำคำว่าความรู้สึกรักมันมีหลายมิติมากๆเลยนะใน
ใช่ ใช่
ในความเป็นเพื่อนด้วยนะเพื่อนแม่งก็รักกันอีกหลากหลายรูปแบบอันนี้คือมันถ้าที่พี่โอ๊ตฟังคือมันรู้สึกว่าเรา
ใช่ครับ
รักแบบ
เป็นห่วงหวัง
หวังดีเออเป็น
มันมัน
ดีอ่ะอืม
ห่วงแบบ
มันเรียกว่าอะไรดูวะมันสนิทกันจนมาเรื่องทุกเรื่อง
อืมอืม
คุยกันทุกเรื่องรู้กันทุกเรื่อง
อืมอืม
เป็นกำลังใจให้กันทุกเรื่องเป็นแรงผลักดันให้
เออ
อืม
กันช่วยเหลือกันทุกทุกทุกอย่างอะไรเงี้
เออ
อืม
ย
มันก็เลยมันก็มันก็มันก็รักอ่ะเออมันก็รักอ่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ดูยิ้มดิ
มึงกูจะยอมแพ้กูอยากใช่
ยั่วยั่ว ไม่ไม่กูยั่วมึงมึงไม่ได้ยั่วกู
ผมก็ยกคุณในการถอดเสื้อก่อนไง มาแข่งกันอยู่เกมบอลเมื่อวาน
เออเออ
แกงกะหรี่อ่ะ
เออ
มึงลงมาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวอี้หักเดี๋ยวอี้หักเดี๋ยวอี้หักเดี๋ยวอี้เลื่อนเดี๋ยวอี้เลื่อน มันจริงจังจริงจังถ้าเป็นไม่ใช่อี้ทำได้
พอป่ะ
เกี่ยวกับอย่างนั้นไม่ใช่
ได้หรอ
กูในฉาก
เดี๋ยวมึงเจอกู
กินอีกแล้ว
ต้องบอกเลยสิ่งที่ยืนยันความสกปรกของมันได้ สังเกตดูนะครับถอดเสื้อทีไรสี ไม่ไหว
อ่ะเดี๋ยวพี่โอมขอขอลองใส่เสื้อขาย ขายพี่ออฟก่อนนะ
อ่ะ
หัวแตกแลกหน้าปะล่ะ
แลกกะละมังอ๋อ
อ๋อโอเคหัวแตกแลกกระมังนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะหัวแตกนะครับผมแล้วดูกัน ไปชุบ สอง
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเลือกเลข
เลือกเลขอะไรล่ะเขาบอกว่าถ้าสมมติใครโดนตีหัวค่อยเลือกเลข
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเคผมโดนแล้วแล้วยังไงต่อห้าครับ
โอ้ ไปเรื่องมา
อ่ะมึงร้องมา
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเอ้าเสียบสุดซ้ายเสียบสุดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาอ๋อ
พอ พอ
เอารอบเดียวเหรอมันมันมันต้องสันทนาการมันต้องสองสามรอบเออ
พอแล้ว
อ่ะรอบแรกนะครับผมคะแนนของผมนะครับ
อ่ะพนนพนนได้ไปครับรอบแรกหนึ่งสอง ครับสี่ครับไล่มาเลย โอ้เยอะแยะเลยเรื่องที่น่าอายของผมเนี่ยมีแต่เล่าไม่ได้ทั้งนั้นเลย ได้นะนนท์เล่ามา
เออเปลี่ยนหัวข้อคำว่าน่าอายไปได้ไหมฮะ อ๋อ
เออมันก็เหมือนกันมันก็น่าอายเหมือนกัน
ได้ไหม คือไอเนี่ยมันจะมีนิสัยอย่างหนึ่งนะครับนิสัยอย่างหนึ่งที่
ครับ ครับ
ไม่มีใครรับได้
บ้า
ไม่มีใครรับได้นะครับทุกครั้งที่ผมใช้คำสุภาพนะฮะมันจะผายลมเมื่อไหร่
ครับ
มันจะจ้องหาเหยื่อซึ่งคนที่อยู่ใกล้มันบ่อยที่สุดก็คือผม
ครับ
ผมเคยโดนมันตดอัดหน้ามาแล้วเนี่ยเกินห้ารอบเลอใส่หน้าอีกเออเกินห้ารอบ นะฮะนั่นเนี่ยน่ะอ่ะอย่างนี้นะครับผม
เป็นตัวอย่างเฉยๆครับเป็นตัวอย่างเมื่อกี้เป็นการแสดงเฉยๆครับผม
อืมมึงกินอะไรมาเนี่ย
นม
โอเค
นม
รู้เรื่อง
นม
มาข้อต่อไปมา
ครับพ่อต่อไป
หนึ่งสองสาม
โอ้ยสามครับมาเลขสามเลยครับเรียงไปเลย
เอาสองหนึ่งให้มันเลยก็ได้นะจบจบไปเลยจะได้จะได้นี่เลยไม่
ไม่ไม่ผมไม่ยอมแพ้ผมไม่ยอมแพ้ โอ้ในซีรีส์อ่ะมีปั่นจิ้งหรีดแต่ปั่นห้ารอบก็เดินเซแล้วอ่ะสิบรอบเลยนะ
เชิญครับ จำได้
ไม่ได้ติดกล้ามแต่
โหติดกล้ามกูจะมึงจะพลาดให้
ไอ้ติดจริงติดจริงไอ้นี่นี่
มันก็ไปตรงนู้นสิมันจะได้ไม่โดนของอะไรเออ
หนึ่ง
ดูแลตัวเองดีๆไม่ครบเลยยังอยู่ที่อยู่ที่สี่อยู่เลยเมื่อกี้
สิบ ปวดหัวเลย เฮ้ยมันดีจริงเนี่ยปวดหัวเลยอะ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่เป็นไรครับถ่ายต่อได้เลยครับถ่ายต่อได้เลยครับ
แป๊บนึงครับผมจะอ้วกกันเนี่ย
เขาบอกว่าเวลาปั่นจิ้งหรีดเสร็จให้กระโดดมันจะได้แบบปรับศูนย์ถ่วงลงมาอยู่ตรงกลาง
เขาอะใคร
ก็เขาก็คือเขาไง
เขาอะใคร
ก็เขาก็คือเขา
ไม่มีหลักฐานผมไม่ฟัง โอ้ย
ทำไมมันกระจอกอย่างนี้วะ
โอ้ย
ฮะ
ครับ สองครับ โอ้โหทำเป็นเล่นไป
เห็นช่วงนี้อยู่บ้านแบบออกกำลังกายใช่ป่ะ
ครับ
ถ่ายรูปส่งมาก็มีแต่แบบว่าวิดพื้นบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ขอวิดพื้นสักสามรอบ
ได้ครับ
โดยมีกูนั่งอยู่
โอ้โห
สามรอบเองไปไปไปลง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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไปไป
ลง
ไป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 หนึ่ง ไปหนึ่งสองสามไป
อย่าถ่วงดิ โอเค
อ่าโอเคโอเคโอเค
แล้วถ่วงตรงไหนไม่ถ่วงนะถ่วงตรงเนี้ย
เอามันต้องเก่งตรงนั้นอยู่แล้วไงคือหลักการวิดพื้นคืออะไรมึงสอนกูว่าไงมันต้องแบบว่าตัวตรง
ไง ครับโชคดีนะขาสามผมแข็งแรงมันก็เลยต้าน
ถูกป่ะ ตัดเข้าเรื่องต่อข้อต่อไปเลย นี่อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเป่ายิงฉุบชนะแล้วทำไมผมหยิบอันนี้วะ
มึงต้องหยิบอันนี้ดิเออ
จะบอกว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นก็ไม่ได้
พ่อนี่แค่ดูพ่อเลยนะ
ครับ
มึงดูเทปย้อนหลังไหม
ได้ครับโอเคครับหนึ่งครับ โอ้โหแต่ละอย่าง
อุ้ยเยอะซะด้วยท่าน่าเกลียดในคลังในหมวยเนี่ย
ไม่มีอะ ทำอะไรก็น่ารักไปหมด เอ๊ะหรือไม่จริงหรือไม่จริงหรือไม่จริง
สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผมเจอกันนะครับรันรายการต่อเลยปะละอันแรกนะ อ่ะครับหนึ่งสองสาม อ่ะไปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันฟาวอ่ะมันฟาวอ่ะทำไมอ่ะ
ขอทีนึงขอทีขอขอทีนึงขอทีนึงยังไม่ชนะเลยขอทีนึง
อะไร อ่ะ
นี่เอ้ยเท่เว้ยไม่จริงนนท์ใส่อย่างนี้ก็ดูเท่ดีนะครับไหนมานี่
ไม่ต้องมายุ่งกับกูไม่ต้องมายุ่ง ลงมือ
ครับผมผมก็เป็นผู้แพ้ตลอดกาลครับแพ้ห้านัดติดไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ครับผม
รบกวนนะครับขึ้นแฮชแท็กนะครับโอมกระจอกนะครับลงทวิตเตอร์เทรนอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมลงประกาศให้โลกรู้นะครับว่าเออโอมภวัตจิตสว่างดีนะครับกระจอกแค่ไหนนะครับแค่เป่ายิงฉุบเกมง่ายๆเกมมาตรฐานสากลที่สุดในโลก
โอ้ พอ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 ไม่เป่ายิงฉุบชนะแต่หยิบแบบผิดมีมีมีเป่ายิงฉุบชนะอยู่สองสามทีแต่ว่าหยิบแบบผิด
นะครับ มัน ไม่แต่หมายถึงว่าอันนี้คือมันคือเกมนี้ไงมันคือเกมนี้ก็คือถ้าสมมติว่า
โอเคโอเค
ชนะแพ้ต้องหยิบถูก
เอาเป็นว่าแพ้ก็ไม่มีสิทธิ์พูด
อ่ะถูกต้อง
โอเคครับผม
นะครับ อ่ะ ครับผมก็เรียกว่าขออวยพรนะครับให้มินแมกกาซีนนะครับผมในวาระดิถีที่ครบหนึ่งปีนะครับก็ขอให้มินนะครับผมก็เอ่อเรียกว่าอะไรทำงานเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนนะครับในในรูปแบบแมกกาซีนไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม ต่อต่อไป ใช่ครับผมในปีที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม
ครับถึงร้อยไปเลยฮะ
ครับผม
นะครับผมครับมีความสุขกันมากๆนะครับทีมงานมินทุกคนนะครับผมก็ทำงานด้วยรอยยิ้มต่อไป
ครับ
นี่นะครับคืออย่างเมื่อวานที่เราได้ดูเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับ
นะครับ
ก็จะมีซีนที่อ่าคุณโอมกับณนนท์
อ่า
อ่าคุณตัวโอมเนี่ยได้บอกถามว่าคุณชอบผมไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ณนนท์ตอบว่าอะไรนะครับตอนนั้นอาถามซิ
ผมเกลียดคุณครับ
นั่นคือคนที่ไม่พูดความจริง แต่ว่า แซ่ บ่งบอกความสัตย์จริงพอรักไปแล้วปุ๊บ
เออกูชอบมึงมึงไม่รู้เรื่องไงไอ้โง่
นี่คือถ้า
มาเวนี้เลยเหรอ
นี่คือโซ่แซ่ของวันดูมันจะมีพลังที่
ไม่ไม่เคยดู Wonder Woman เหรอ
เคยดูเคยดู
ปกติ
เนี่ยผมกล้าพูดเลยนะว่าในโต๊ะเนี่ยไม่มีไม่มีใคร ที่ไม่กลัวพี่พี่โอม
กลัวทำไมวะกูไม่กลัว
นี่ เป็นไงเป็นไงเอ้าจะกลัวได้ไงก็เป็นแฟนกันอ่ะ
โอ๊ย
เขาเนี่ยเป็นแฟนกันเหรอครับ
ครับ แล้วพวกเรา
นี่
ผัวเมียครับ
เฮ้ยน้อง
เบื่อแล้วไม่รู้ใครเหมือนกัน
กูเอง
มา ให้มันจบไปที่ในกองเหอะ
โอ๊ย ไม่บอกมันเบื่อแล้วไง ไม่รู้จะบอกอะไรอีกแล้วอ่ะ อืมอ่ะครับ อ่ะ